สวัสดีครับพบกับผมโอตาคุ NEET วันนี้เราอยู่กับเกม Self-defense Dojo Secret NTR Lesson เกมนี้อยู่ในโหมด พี ซี และยังโดนจัดอยู่ในโหมดเกม เอส ที อาร์ คือมันมี เอส ที อาร์ อยู่ในชื่อเกมอะถ้าคุณไม่ชอบแนว เอส ที อาร์ คุณก็ไม่ควรจะลองเล่นเกมนี้ ซึ่งตัวเกมใช้โปรแกรม Unity ไม่ใช่ อาร์ พี จี Maker เพราะงั้นก็ไม่น่าสามารถเล่นบน JoyPlay ได้ แต่ถ้าคุณมีวิธีเล่นบน Android ได้ก็นั่นแหละ ก็บอกได้แล้วกัน ซึ่งตัวเกมตัวของเราอ่ะ เป็นผู้ที่ถูกกระทำผิดในยากุซ่า อ่า หัวหน้าแก๊งก็เลยแบบให้เรามาที่หลบซ่อนที่นึง เดี๋ยวทีนี้เราก็จะได้เป็นเหมือน ครูฝึกสอนวิชาป้องกันตัว ทีนี้ก็จะมีตัวละครหญิงเข้ามาให้เราฝึกสอนประมาณสองคน ซึ่งเราก็จะช่วยพวกเธอฝึกสอนแล้วก็ ทำการวางแผน เอ ที อาร์ เหล่าตัวละครเหล่านี้ โดยระบบตัวเกมเป็นระบบเกม เอ ที อาร์ ซึ่งมีตัวละครสาวทั้งหมด ห้า คน จะมีการ เอ ที อาร์ ตัวละครสาวทั้งหมด สอง คน คือ หนึ่ง มายุโกะ จะเป็นคนตัวละครตัวนี้ ซึ่งเราจะ เอ ที อาร์ จากหนุ่มแว่น แล้วก็อายาโนะ ก็เป็นตัวละครที่มาฝึกวิชาป้องกันตัวกับเรา ซึ่งเราก็ ที ที อาร์ แฟนเขาอีกทีนึง แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งคือยุย ยุยเป็นตัวละครที่ร้านห้างสินค้า ซึ่งจะมีรุ่นพี่ซาโต้หลงรักตัวละครยุยอยู่ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งคือน้องกัปปะ ซึ่งเราสามารถพบน้องได้ที่บ่อน้ำ ที่บนภูเขาในช่วงเวลากลางคืน อืม เป็นตัวละครที่เป็นกล้ามก็คือน้องริกะ ซึ่งวิธีการจบตัวอีเวนต์น้องก็คือการแพ้น้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นั่นเอง พูดง่ายๆคือเกมนี้จะมีตัวละครสาวทั้งหมดสี่คนที่สาวจีบได้ น้องริกะแทบไม่จำเป็นต้องจีบ แล้วก็น้องกัปปะจะต้องใช้วันและเวลาในการจีบ แต่ก็จะไม่เท่ากับตัวละครของ มายุโกะกับ อายาโนะที่จะต้องใช้ เวลาในการเรียนวิชาป้องกันตัวเพื่อใช้ในการเก็บ point ค่าความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ โดยสิ่งที่ตัวเกมนี้ระบุไว้ก็คือ หนึ่ง คือการหาตังค์ สอง คือการฝึกวิชาป้องกันตัว และ สาม คือการจีบสาวเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์และก็ทำการ เอ ที อาร์ ตัวละคร ทีนี้เราก็จะเข้ามาสู่ระบบของตัวเกม ผมไม่สามารถนำฉาก การทำเรียนวิชาป้องกันตัวหรือฉากอย่างว่าขึ้นมาได้ แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก็คือ ในช่วงเวลาตอนเช้า ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นเราสามารถฝึกตัวละครสาวภายใน สำนักวิชาได้ และทำสำเร็จเราจะสามารถสุ่มฉากตัวละครให้ไปอยู่ในจุด จุดหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ที่ความสัมพันธ์เริ่มต้นที่สามกับสี่แล้วก็ห้าไปตามระดับถึงจะทำการ เอ ที อาร์ ตัวละครได้ ถ้าหากยังไม่ถึงก็ให้ทำไปเรื่อยๆจนกว่าถึงนั่นก็คือการฝึกวิชาป้องกันตัว ซึ่งสองตัวละครที่สามารถทำได้ที่นี้จะมีมายุโกะกับอายาโนะ ตัวละครต่อมาคือตัวละครริกะจะโผล่ขึ้นในวิชาป้องกันตัว ในวันและเวลาในแบบสุ่ม จนกว่าคุณจะฝึกวิชาขั้นต้นพื้นฐานสำเร็จ ก็คือจีบมายุโกะนั่นแหละ และพอน้องปรากฏตัวขึ้นถ้าหากเราชนะน้องเราก็จะได้ สองหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเราแพ้เราก็จะโดนน้องต่อ ต่อมาคือตัวละครที่อยู่ร้านห้างสรรพสินค้า ยุย ตัวละครยุยจะเป็นตัวละครที่พบได้ที่ห้างสรรพสินค้า เราจะพบว่าลูบิซาโต้เข้ามาก่อกวนน้อง และก็ขอนัดพบน้องในโรงหนัง ให้เราทำการคุยปกติกับน้องก่อน ตอนนั้นก็ให้ไปดูหนัง แล้วก็กลับมาคุยกับปกติหนึ่งรอบ แล้วต่อจากนั้นก็ให้ทำวนเวียนไปเรื่อยจนกระทั่งเราพบตัวละครยุยหลังจากเลิกงาน ซึ่งเราจะพบยุยที่โรงหนังได้ตั้งแต่เวลาสี่โมง จนไปถึงหนึ่งทุ่ม ส่วนตัวต่อมาคือตัวละครกัปปะ จะเป็นตัวละครที่พบได้บนภูเขา เราแค่ทำการซื้ออาหารจากร้านห้างสินค้า มาให้น้องเรื่อยๆ แล้วตอนสุดท้ายก็ค่อยไปซื้อยาระบายที่ ที่ตึกก่อสร้างในช่วงกลางคืน โดยตัวเกมจะแบ่งเกมเป็นสี่ระบบ คือระบบการหาตังค์ สอง คือระบบการตกปลา สาม คือระบบการฝึกวิชาป้องกันตัวกับอาจารย์ และก็สี่ ระบบการจีบสาวหรือก็คือการนิอาภายในตัวละครในเกม ซึ่งระบบการหาตังค์ มันสามารถหาได้จากหัวหน้าช่างก่อสร้างในช่วงตอนแรก เมื่อทำเสร็จ ในขั้นต้น ให้ทำการจนกว่าจะได้การขุดทอง เมื่อได้การขุดทองคุณก็สามารถหาเงินได้สบายขึ้น แต่หากอยากสบายมากยิ่งขึ้น ให้ทำการเล่นระบบมินิเกมการตกปลา ให้ซื้อเบ็ดตกปลาเลเวลสุดท้ายและทำการตกปลา จนเก็บได้ทั้งหมด ห้าร้อย แต้ม และนำการไปแลกที่ขุดทอง สีม่วง ซึ่งเป็นระดับสูงสุด คุณจะสามารถหาเงินในเกมได้ถึง สี่หมื่น กว่าบาท และยังต้องตกปลาจนไปถึง หกร้อย แต้ม เพื่อซื้อกล้องวิดีโอ เอามาถ่ายทำฉากอย่างว่าเพื่อนำไปขายต่อ และหากเก็บได้ เก้าสิบเก้า แต้ม หากเก็บได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม จะสามารถเปิดบ้านของมายุโกะได้ ต่อมาคือไอเทมติดตัว ไอเทมติดตัวที่ซื้อได้ร้านสะดวกซื้อจะเป็นพวก เอช พี แล้วก็ผูกค่าตัณหาขั้นต้น แต่หากอยากได้ของ rare ให้ไปทำการตกปลา หรือไม่ก็ซื้อของในช่วงเวลากลางคืน ต่อมาไอเทมที่ไม่สำคัญในเกม แต่ว่าเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเอาไปใช้ได้ เพราะว่าของมันค่อนข้างราคาแพง มีทั้งหมดราคา แปดหมื่น แปดหมื่น เริ่มต้นจะเป็นราคาของการเปิดกุญแจห้องอพาร์ตเมนต์ของอายาโนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้สำคัญเลย แล้วก็ต่อมาคือกล้องแอบถ่ายกับมือกล กล้องแอบถ่ายราคา ห้าหมื่น มือกล ห้าหมื่น เหมือนกัน ซึ่งทั้งสองอย่างก็ไม่ได้สำคัญมากมาย แต่ว่าก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกัน กล้องแอบถ่ายจะไว้ที่ห้องอายาโนะกับบ้านมาโยโกะ ซึ่งหลังจากปลดล็อกสองบ้านนี้ได้จะสามารถใส่กล้องแอบถ่ายได้ แล้วก็มือกลจะไว้หลังจากฝึกคาราเต้เราไม่จำเป็นต้องเล่นเอง กดมือกลปุ๊บหายเสร็จทันทีเลย เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตัวเกม ตัวเกมจะให้เราเลือกสองตัวเลือก หนึ่ง คือกลับไปพร้อมกับค่าสเตตัสปัจจุบันของเรา พร้อมกับเงินทั้งหมดที่เรามี ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะ ไม่ใช่เงินที่เราใช้ไปแล้ว แต่ว่าไอเทมทั้งหมดจะหายไป สอง คือ ไปเล่นต่อ แต่ว่าจะไม่ได้อีเวนต์ฉากจบ แต่ว่าถ้าไปเลือกแบบแรกเราจะสามารถเลือกฉากจบตัวละครได้ แต่การที่ทำอีเวนต์ตัวละครให้จบอย่างสมบูรณ์ จะต้องทำให้ตัวละครมีค่าความสัมพันธ์เต็มเลเวลห้า ซึ่งพูดจริงๆนะ ทำ